ก็เล่าความจริงให้ฟังเนือบุญคุณบุญคันที่ไหนลู้ใช่ไหมก็รับเอาสิครับมันไม่ใช่แค่นี้ได้สติปัญญาด้วยให้รู้ไว้ได้ความคิดได้เร็งต่างนานเสร็จสร์อะไรต่ออะไรพวกนี้เหล่านี้เป็นต้นโอเคไหมครับ <c oughs> ทีผมก็ต้องกลับมาถามท่านที่อยู่หน้าจอ,อเลยตอนนี้ท่านได้อะไรบ้างจาก Activity แปลว่าอะไรไม่รู้ได้รับจากการกระทำของลุงหงอกที่ผ่านไปนั่นแหละครับถามว่าท่านได้อะไรบ้างพิมพ์มาให้มาให้ลุงได้แซบเลยนะอย่าดิ้งนอนใจทนี้ครับกินแล้วอิ่มแล้วรสชาติเป็นยังไงนะครับนะโอเคนะเอาแต่เนื้อๆนะครับเอาพลังงานที่ออกมาเนี่ยอย่าไปเรื่องอื่นนะครับ ปเรื่องเงินก็ให้โอกาสู่แล้วเป็นคําถามคำตอบก็เป็นนั่นคือคาถามคําตอบอันนี้ต้องการผลของมันจริงๆเขาต้องการที่จะให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับท่านใดที่รับได้ก็บอกว่ารับไม่ได้ท่านใดที่รับได้รู้สึกอย่างไรอธิบายความรู้สึกผ่านตัวหนังสือความรู้สึกที่ผ่านาร่างกายของท่านนั่นแหละครับมันเป็นความรู้สึกแบบธรรมชาติที่ลุงพูดจังความรู้สึกก่อให้เกิดความนึกคิดนี่ความนึกคิดก่อให้เกิดอารมณ์อยว่ยางอารมณ์ความายุ่งเขียวตรงนี้ตัดทิ้งไปไกล ชอบไม่ชอบไม่เอาเข้าใจไหมครับนั่นคืออารมณ์ดีไม่ดีไม่เอานั่นคืออารมณ์เข้าใจไหมครับมันเก็บยังไงร่างกายของท่านมันโต้อตอบอย่างไรเราต้องการตัวนี้ต่างหากที่มันโอที่สุดเข้าใจไหมครับมันชัดเจนที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นกรุณาแจ้งมาเตะใหตัวหนังสือที่นี่ครับลุงจะได้อ่านแทรกไปด้วยพร้อมๆกันนะตอนนี้เวลา22่สนาฬิกากับสีกับยีนาทีนะครับก็4ี่ทุ่มสี ไอสี่ทุ่มยี่สสี่ยีหนาทีแล้วจ้าเวลากรุงเทพนโยมนะเอาล่ะมาถึงท่านที่ร้อนทั้งหน้าและทั้งตัวค่ะคุณเรนูนะวันนี้ไม่เปิดพัดลมเงือแตกทั้งตัวเลยค่ะหน่อยวูบวาบตัวร้อนนะครับคุณสัญญา รู้สึกวิบวิบวันไหนวับในหัวโอเครู้สึกวิบวิบวับวับในหัวค่ะแปลว่าเข้าตาสู่ใจมันจะไปล้างบันทึกล้างบันทึกคือสมองผมเรียกว่าล้างหลุมดํานะครับในสมองผมเรียกว่าหลุมดํานะครับศูนย์กลางสมองสมองลุงจะเรียกว่าหลุมดานะครับโอเคนะทางการแพทย์เขาจะเรียกว่าอะไรพิทูเอตเตอรี่ นภาษาแพทย์เขาหรืออะไรมีคำว่าเซริบัมอะไรของเขานาครับนี่ผมไม่ผมไม่สนอยู่แล้วต่พูดภาษาเขานะพอได้อยู่หลอนะครับแต่ให้ลุงเป็นเขาเนี่ยผมลุงไม่เป็นอยู่แล้วละครับโอเคนะเอาละเหงื่อซึมด้ือหัวใจเต้นแรงขึ้นคุณเรว,วดีเนี่ยเอาพวกนี้แหละครับอธิบายเรื่องพวกนี้มานะครับอย่าไปนอกเรื่องนะพยายามอย่าไปนอกเรื่อง ลุงก็บอกแล้วว่ามันสามารถที่จะเยียวยารักษาตัวเองใครก็ตามที่มีโรคภัยไข้เจ็บใดๆมันอยู่ในร่างกายมันจะคลีนมันจะเคลียร์ให้ด้วยในเวลาเรากันนะฟังภาษาลุงให้เข้าใจหน่อยครับเรื่องนี้ค่อยๆทํานะครับแล้วมันจะได้จริงๆเรื่องเนี้ยนะร้อนฝ่าเท้าผิวหน้าตึงๆรถตุกๆครับ ตัวร้อนหาวน้ำตาไหลาหายใจโล่งตัวเบาโอเคคุณมนตาการนะครับทีนี้กลับมาทางฝั่งเฟซบ้างทีเียสลับกันนะผมดูสองหน้าทั้งเฟซทั้ง YouTube นะครับพยายามอย่าอย่ใช้ภาษานอกเรื่องนะครับให้มันคอนโทรลให้ได้เพราะว่ามนุษย์เรามันต้องเวลาคุยเรเป็ปเรื่องราวก็เป็นอยู่ในกรอบเรื่องของเราให้ได้อย่าเปไปทางด้านอื่นนะครับ เรื่องเป๊เนี่ยเอาเป๊ขนาดไหนกับลุงเนี่ยเปย๊กันน้อยแปะกกันยังได้สาคัญจะทันลุงหรือเปล่างนี้ดีกว่าเวลาจะเป๋ไปสาตว์พัฒเปเ๊ต่อให้ด้วยไม่ทันลุงหรอกเหนหมาถ้าจะเป๋แบบนั้นเลยครับแต่นาทีนี้ต้องการที่มันเป็นองค์ความรู้จริงๆนะใส่ตัวนี้มันเป็นเรื่องเป็นราเป็นเรื่องนางมังสาเป็นสาระจริงๆประมาณน้นก็ขอให้เป็นคนอย่างนี้ฮะมันนี่จะไปต่อได้ในชีวิตเพราะงัน้นเล่ตุเป๊ะนะลุง หนูปวดฟันเอาฟันจ่อแสงร้อนปากน้ำลายไหลแล้วก็หายปวดฟันเนี่ใช้แสงหนื่งับเข้าไปในปากอาปากใสจอใสยากอะไรกันบาอองคนที่มีไหวพริบมากก็เนี่ยขวดน้ำมาตั้งหน้าจอได้นะออโฟโต์มันผ่านนิดที่เนี่ยผ่านไปยังขวดน้ำน้ำเป็นยานั่นแหละครับใช่ไหมรู้จักความเฉลียวฉลาดบ้างสิครับอคิดเองหน่อยก็ดีเหมือนกันเพราะว่าผมก็บอกว่ามีประโยชน์มากไามมหาศาลไม่มีขีดจ,จํากัด ช่ไหมเอาแหวนเพชรแหวนพลอยก็มานั่งแน่จอแล้วก็ซึมซับไปในแหวนเพชรแหวนพลอยเลยไม่ได้พูดเล่นๆนะคุณหมอ,อพนักงานโฟโตม้มันซึมซับแบกับทุกสรรพสิ่งเนี่ยพูดจังคําเนี้ยมันเป็นภาษาวิทยาศาสตร์ด้วยตอนนะี้ซึมซับแบกับทุกสรรพสิ่งจะเอาหมาเอาแมวอยู่หน้าตากได้ทั้งนั้นแหละครับโอเคไหมเออถ้าจะช่วยหมาช่วยแมวมันได้ทั้งนั้นนะครับนะจะบอกให้ทราบไว้นะครับ มันมันมัศจรรย์มากไม่มีขีดจำกัดแบบอินฟินิตี้ด้วยนะครับร้อนวูบวับทั้งตัวหายปวดข้อมือที่กําลังปวดอืมโอเคดีมากครับคุณแก้วตานะครับขนลุกแสงสีขาวนวลเหมือนแสงนีออนโอเคคุณเดียก็ถือว่ารับได้นะครับอืมหาวจนน้ําตาไหลลงหัวเลยค่ะแต่ไม่ใช่หาวเพราะง่วงนอนอ๋อ ไม่ใช่เพราะหาโอเคเข้าใจอาโอเคเนี่ยมันบอกให้รู้ว่าร่างกายต้องการออกซิเจนเยอะๆโอเคไหมครับถ้าจจให้ดีนะหาวปุ๊บเนี่ยกลั้นกลั้นลมให้ใจตามเลยมันออกซิเจนจะแตกตัวเป็นพลังงานทีหนึง่งร้อนโหยเงื่อแตกปกัปกๆเลยครับนี่ใช้จังหวะนี้เข้าไปตอนหาวนี่แหละครับมันเป็นจังหวะที่ดูอากาศมากที่สุดเข้าทางปากหาวนี่แหละครับมันเป็นจังหวะที่ดูอากาศเข้าไปโดยกลไกธรรมชาติเห็นไหม แล้วก็กลั้นนานๆท่เนี่เอาอึดเลยอึดกันแบบอ๋เอเป็นกุ้งกุ้งไปเลยขาแมวท้องมโอ้หเป็นสุดยอดมากครับจังหวะเนี้ยมันใช้ให้เป็นเลยครับนานๆคุณปราณีพัฒน์เนี่ยรู้สึกร้อนไปทั้งตัวค่ะและได้น้ําลายมากมายกายกองได้เป็นสามหาบไปเลย <c oughs> คุณสาคอนไอผมก็ใส่เขาว่าสามหาบ <c oughs> ร้อนวูบวบตามใบหน้าและมีน้ำลายน้ำลายี่เยอะน้ำลายคือน้ำย่อยนะจำด้วยเลยครับเป็นเอนไซม์อย่างดีนะน้ำลายนนเนี่ยจำเลยครับจำภาษาลุงไม่หน่อยภาษาหมอจำมาเยอะแล้วโอเคไหมภาษานายแพทย์นั่งจำมาเยอะมันไม่ได้เรื่องใหม่หร้าเหรอกอ้าวจริงๆนะไอ้นี่มันเรื่องภาษาความรู้สึกล้วนเลยเนี่ยเอาเอาจน <c oughs> คนรู้สึกมันเกิดขึ้นกับตัวเลยแล้วล้วนเลยเอาอย่างนี้ดีกว่า ไม่ร้อนไม่เย็นเป็นกลางไปที่ปวดหยุดไปแล้วครับที่คันก็ไม่คันโอเคคุณสุรพัฒนอนงายใจนิง่งๆมีความรู้สึกเหมือนน้ำเย็นสาดในตัวพรึบไปเลยคุณขวัญใจนะครับมันก็อารมณ์ของแต่ละใครมันได้แต่ละอย่างกันคือแต่ละคนจะมีรหัสแตกต่างกันนะครับแต่โดยรวมแล้วถ้าผมประมวลกนะ็คือความร้อน แล้วก็โล่งเบาหัวเบาตัวหายใจโล่งนี่โดยความรวมแล้วก็คืออยู่ในเกณฑ์น,นี้กันเป็นส่วนมากเลยก็คือของดีมากที่สุดเท่าที่จะดีได้อยู่แล้วเห็นไหมครับนอกนั้นก็แตกต่างนิดหน่อยหน่อยนะครับเวลาลุงประมวล,ลก็ประมวลภาพรวมให้ได้กรานะพิจารณาตามพวกนี้มึนหัวเบอร์เบอร,ร์ร่างกายเบาขึ้นมึนหัวเบอร์เบอร,ร์มึนหัวจตรู้สึกเบอร์เบอร,ร์ฟังนะเนี่ยเนี่ยมืออย่าไว้นิ่งเนี่ย นะขยําหัวขยี้หัวนี่ครับเห็นไหมมันเหมือนตรงนีนก้ก็เดี๋ยวก็จะโปร่งเบานะครับเห็นไหมนี่พอเราแช่มาปุ๊บก็จะให้วิธีการที่จะปรับปรุงต่อมันก็ดีตรงนี้แช่มาให้มันถูกตามความเป็นจริงในความรู้สึกของท่านเองเพราะเราวัดกันที่ความรู้สึกทั้งหมดเห็นไหมนี่คือธรรมชาติที่สุดแล้วนะก็อธิบายเรื่องธรรมชาติกับอารมณ์ให้ฟังแล้วตอนต้นเห็นไหมครับความรู้สึกความม่คิดรูปแบบธรรมชาติมันเป็นยังไง โต้ตอบทางธรรมชาติเป็นยังไงตอบโต้โต้ตอบในทางอารมณ์เป็นยังไงนะครับ่อตัดตัดอารมณ์ทิ้งไปมันก็เลยแต่ความรู้สึกกับความรู้สึกที่ถูกต้องจริงๆมันจะพันกันแน่ๆนี่ก็คือสิ่งที่มาสจัยนพันลึกมากๆเลยครับภาษาลุงกับการทำพองลุงมันจะสอดคล้องกันไปด้วยกันนะครับโอเคนะร้อนทั้งตัวค่ะเห็นแบบนี้ทั้งควันทั้งสีต่างๆ การกระพริบ IP, ตอนฟังลุงแล้วหลับไปเห็นในตาโอเคดีมากครับคุณพัทรานิตแล้วโอเคครับได้เลยฮะรู้สึกร้อนโลง่งและมีเรอเลยตั้งหลายครั้งคุณยเรตโอเคใช้ได้ทั้งนั้นแหละครับทั้งเลยอทั้งหาวน้ําตาร่วงหลังพงมาลัยด้วยอ,อคุณพันนีใช้ได้ <laughs> น้ําตาร่วงในพวงมาลัยลุงต่อเติมให้มันให้มันอะไร ให้ภาษามันคล้อยเน่ยออกไปครับลุงจะมีดีตรงนี้แหละต่อเติมภาษาให้นิดหน่อยเพื่อที่จะมันรีแลกโอเคไหมครับอืมวันนี้นรู้สึกมีความร้อนภายในกายหาวตรอและขนลุกสะท้านกายหายใจสะดวกสมองโล่งโปร่งเบาโอเคคุณบรกนะครับสุดยอดเลยครับขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งสุดยอดอธิบายความสุดยอดนิดหนึ่งครับ สุดยอดเป็นภาษาสุดยอดเลยครับเพราะว่าเป็นยังไงมันจะมันจะคำเต็มนะครับคุณธนสัติ์นะครับธนลักษณ์โทษทีโอเคนะครับเราทั้งตัวเงือออกกะกำลังปวดท้องหายปวดเลยค่ะคุณรัตนาโอเคใช้ได้ครับเห็นไหมกำลังปวดเห็นไหมถ้าบอกว่ามันจะพยายามมันจะกําจัดอาการที่ไม่ดีของร่างกายออกไปด้วยในยเวลาเดียวกันเนะี่ยนี่ก็คือตรงนั้น นะฮมันจะได้โอเคไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วเนาะสุดแล้วเนี่ยมีอะไรเพิ่มเติมมีก็บอกมาเลยครับตอนนี้ดูเวลาแล้วเช่าสี่ทุ่มกับอีกสามสิบสี่นาทีนะครับว้าวหวังว่าวันนี้ก็ถือว่าถ้าหากว่าเป็นการยัดใส่กระสอบนะผมก็ส่ใส่กระสอบท่านเป็นท่านเป็นกระสอบไง ใส่ไซด์วัน้อัดแน่นเลยนะอัดกันไปเต็มประมาณนี้นี่รู้สึกเป็นไงเต็มไหมท่านได้รับเต็มเต็มไหมยังเี้ยอเลียวโดนโดนอ่ะโดนโดนมือเปล่าเนาะเลือที่โดนมือเปล่าเนี่ยถ้าโดนมือเปล่ามันจะขนาดไหนทีนี้นี่ขนาดอยู่ไกลกันนะเนี่ยอยู่ใกล้กันโดนมือสัมผัสมันจะขนาดไหนสำคัญเวลาผมสัมผัสแล้วอย่าต้านกันแล้วกัน คนต้านจะไม่ได้อะไรนะครับหรือว่าคนที่มาลองของนี่ไม่ได้อะไรเลยดีๆเข้าตัวด้วยจะบอกให้ทราบไว้ไอ้พวกลองของลองของระวังให้ดีเข้าตัวด้วยนะให้ดู <laughs> คนที่เขาปราทันาดีกับผู้คนตั้งกี่พันล้านคนที่ว่าเนี่ยที่ำทำธรรมเนี่ยครับต้านอยู่คนเดียวมันโดนนะทำไปเล่นไป <laughs> อันนี้จริงไม่ได้พูดเล่นละหวังดีเป็นที่เรียบร้อยแล้่นะเนเชียน่เชีย์ประมาณนั้นแหละครับนะ คนที่ต้านเดี๋ยถ้าผมไปแย่งอาชีพท่านก็ไปอย่างนึ่งหรือว่าผมไปล้ำเขตนแดนบ้านท่านก็ไปอย่างนึงหรือว่าผมไปข้อกะลาอะไรย่าง้แต่ให้มันเสียงดังหนวกหูบ้านท่านก็ไปอย่างนึงก็ไม่มีสกติสเดี๋ยวต้านผมทําไมเล่าใช่ไหมต้านลุงทําไมเล่าคนอื่นเขาได้ประโยชน์กันมากมายก,กายกองมีต้านอยู่คนเดียวมีประโยชน์อะไรเล่าอย่างเงี้ยเห็นไหมมีหร,รือเปล่่่าลุงก็มั่วไป ลุงก็ม,มั่วตามภาษาลุงนะอย่าถือโทษโปดอย่าถือโทษลุงก็แล้วกันนะโอเคไม่มีอะไรแล้วครับเห็นสมผลแก่เวลาไม่มูฟแล้วตอนนี้นิ่งแล้ว stable stable นิ่งแล้วะก็ไม่มีอะไรเกินไปกว่านี้สิ่งที่ลุงเป็นห่วงนะวันนี้บอกให้ทราบคือการประกอบอาชีพ แน่นอนมันต้องถอยหลังไปก่อนบุคคลที่ประกอบอาชีพได้นั้นบุคคลใดที่จะประกอบอาชีพได้ดีมีประสิทธิภาพสูงบุคคลนั้นต้องมีความแข็งแรงโอเคไหมความแข็งแรงลุงก็ให้แลวเนี่ยพลังเนี่ยน,นอกจากแข็งแรงแล้วก็ยังมีความรู้สึกที่ดีความคิดที่ดีเรียกรวยรวมมันคือสติปัญญาดีมันต้องไปสติปัญญาดีด้วยประกอบความแข็งแรงด้วย นั่นแหละครับจะนํามาเพื่อเป็นการประกอบอาชีพที่ดีและสมบูรณ์มั่นคงถาวรต่อไปเห็นไหมครับและใครได้เต็มที่ว่าเนี่ยเห็นไหมครับได้เต็มก็ไปเลยเป็นอะไรปไปะลรเออลุงจะห่วงไว้ทําไมแล้วใช่ไหมอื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 ม หรือใครจะว่างเลยก็ลุงเงียกเป็นแผลเงือกเป็นแผลโอ้โอเคเหงือกนะไม่ใช่เง,งียยนะลุงอานเป็นเงียยนะเออ,ออหรืองาะเหงือกเป็นแผลมานานหลายปีอมเลือดอมหนองมานานแล้วขอบคุณ ครั้งเดียวหายแล้วจ้าะะโอ้โหคุณพันนีมันทำไมถึงขนาดนั้นปฏิหารหรือเปล่าพุทธปฏิหารนแน่กว่านี้เยอะนะ,ะพุทธปฏิหารนแน่กว่านี้เยอะมากพุทธปฏิหารเนยะแปลว่าสกายพ่อของพระพุทธเจ้าเนะี่ยแสดงปฏิหารไม่มีใครรู้หรอกบอกให้ทราบไว้นะครับพระองค์ไม่บอกใครเข้าใจไหมสแสดงปฏิหารไม่ได้บอกใคร คล้ายๆกับว่าพระพุทธเจ้าทําอะไรไม่ต้องการคําขอบคุณเข้าใจไหมครับจําไว้เลยครับคําเนี้พระพุทธเจ้าจะทําอะไรจะพูดอะไรโดยพื่ยิ่งการกระทําไม่ต้องใครใครไม่ใครรู้แปลว่าไม่ต้องการคําขอบคุณพระพุทธเจ้าจะรู้เองว่าที่พระองค์ทํานั้นมนุษย์และสัตว์ทั้งโลกนั้นได้รับอนิสงส์อย่างยิ่งยวดได้รับประโยชน์ยิย่งยวดไม่ต้องไม่ต้องการแม้แต่คําขอบคุณนะพระพุทธเจ้าได้รู้ไว้ดูซิ ใช่ไหมฮะเพราะพระองค์รู้ว่ามันประโยชน์โอเคนะเอาละกลับมาเรื่องของคำว่าประกอบอาชีพนะก็ขอให้พอกินพอใช้หรือกินเหลือใช้เหลือขอเหลือพอทุกท่านทุกคนพอใจไหมพอใจก็สาธุสิมันจะไม่ยากอะไรกันัดโถเอ้ยสาธุก็หันหน้าก็ข้างฝาหนูนะไม่ต้องมาหันหน้าใส่ลุงหรอก ใช่เปล่าใช่เปล่าขจาว่า okay, ยังไงโอเคนะเอาล่ะก็สิ่งที่ลืมไม่ได้ทีนี้ครับมันต้องครอบพวกกันควบกันควบคู่กันคือหามาได้ก็ต้องทำให้ได้ปกป้องคุ้มครองครับปกป้องคุ้มครองคือรักษาตัวเองนะ ปกป้องคุ้มครองตัวเราปกป้องคุ้มครองผู้อื่นเขาด้วยเช่นปกป้องคุ้มครองทั้งการงานทั้งบริวารทั้งญาติโกโโหติกาเล็กใหญ่แม่เ่าทั้งนู่นนับถอยหลังไปพ่อแม่ผยญาตายายไปนูน่นที่มาเห็นไหมและที่ไปด้วยลูกหลานเล้นหลนน่นยังไงนั่นแหละปกป้องคุ้มครองแให้หมดการงานบริวารด้วยอาชีพด้วยมันไปหมดนะให้รู้ไว้ เรื่องนี้มันประหลาดจะตายไปอมืมันแตกตัวกันโอ้โหเลยแหละนั่นนั่นนันน,นะนกาทกคิดอย่างนี้มันจะดีเติบตัวเองโอเคนะครับอ่าปกป้องคุ้ของการงานบริวารและทรัพย์สินขันที่หามาได้ใช่ไหมม่ะ้แต่เดินทางใกล้กซ้ายขวาหน้าหลังล่ากบนมืดหรือสว่างทุกร,รอบที่รอบหมนทุกก้าวที่เดินจะเป็นทางน้ําบกและอากาศขออาราธนานานที่จะอาราธนา ขอรัตานาพระราชพานะของพระศรีอริยเมตไตรอันประกอบไปด้วยพญานาคพญานาคเขามีฤทธเดชมากนะเข้าอยู่ในอากาศงายท้องทีเดียวปุ๊บเป็นพญามังกรทันทีและพญานาคให้ด้วยถ้าไม่หงายท้องเขาก็อยู่ในน้ำนะเลือยไปตามพื้นดินนี่นั่นคือพญานาคถ้าเขาเล่นแร่แปรท่านหงายท้องปุ๊บเป็นพญามังกรทันทีนะให้ด้วยพญานาคเีเลยแหละรู้บ้าง นี่ภาษาลุงผิดขอรับผิดผู้เดียวด้วยเอาเอาเชเอาเป็นอย่างนั้นเลยล่ละครับใช่ไหมฮนะพญานาคพญามาังกรอย่พญาช้ชงเผือกพญาครุฑพญานามือกทางพื้นดินเนี่ใช่ไหมพญาครุฑกับทางอากาศงั้นมนุษย์ไม่ดีเนี่ยรับรองไม่มีเหลือโดนจาัดก,การหมดอะไรจัดก,การ ไวรัสโควิหน้าเนี่ยเห็นได้อย่างคนดีแล้วก็ pues 8, 2, nah. ได้รับการปกป้องคุ้มครองทั้งทางน้ำบกทางอากาศนะแต่เดินทางทุกรอบทุกรอบเหมือนทุกก้าวที่เดินไงโอเคไหมครับหรือใครจะว่างไงนะและในที่สุดแล้วสุขเถิดสุขเถิดเช้าประชาลุกง้องลุงเงาะเกินบ้านี่นะมนุษย์เกินบ้านะนั่งพูดอยู่นี่โอเคไหมไอ้พวกนั้นยังบ้าอยู่เยอะแยะไปนี่มัน เกินบ้าแล้วเออวันนี้มีสปิงเลยวันนี้นั่งคุยที่สปิงเนี่ยสปิงกับล,ลุงเนี่ยรู้กันดีด้วยมเอานะปะไม่มีใครรู้จักสปิงดีไปกว่าลุงหรอกครับ้วจะบอกให้ทราบไว้นะครับลุงเนี่ยตัวของแท้เลยสปิงสปิงเนี่ยนะยืนยันไม่มีใครรู้จักสปิงดีไปกว่าลุงหรอกยังไม่พอต่อยังได้ไม่มีใครรู้จัก ปารด,ดีไปกว่าลุงหรอกเหูนไหมเขบอกให้รู้ไว้นี่ยเห็นไหมเล่นเล่นเล่นสฟิงสฟิง <c oughs> เคไหมอันนี้วิสจะมาจากอียิปต์แน่นอนเพราะว่าไปคราวนั้นก็จะซื้อมาใช่เป็นหินเขาเฉพาะหินทะเลทรายเขาเห็นดินเย็นนะตัวจะเย็นพวกเสาต่างๆที่อยู่กลางทะเลทราย,ยทำด้วยหินตรงนี้ไม่รู้ ไม่รู้ก็มีชื่อเรียกว่าอะไรนะครับบางทีมันจะดูมันจะมีความเยือกเย็นมากไปกว่าเดี๋ยนะทางบ้านเราทางจีนเนี่ยจะใช่หรืยกใช่ไหมผมว่ามันจะแน่กว่ายกนะะเพราะมันถูกลอหลอมอยู่กลางทะเลทรายนะครับแต่แน่กว่ายกนะครับจะดีกว่ายกจะเย็นกว่า <Okay. S 1> จะบอกให้ทราบไว้นะเดีย๋ยวจะหาว่า นอนกอดทุกคืนอยู่สวิงนี่ไม่มีอะไรให้กอดกอดสวิงแล้วครับเป็นไรไปละรู้จักาาคําว่าไกลศรไหมแปลว่ารัชศรีสังเกตไหมฮะตัวเขาเป็นรัชศรีสังเกตไหมลำตัวเป็นรัชศรีกระสิงโตเนี่ยไกลศรนเนี่ยแปลว่ารัชศรีนะคุณโยมไม่รู้ใม่ไหมหัวเป็นคนนี่นะครับหัวเป็นมนุษย์ยตอนที่ไปอีหยิบข้าวนู้นนะ ก็ถามไก,ก์เขาไก์เขาจบด็อกเตอร์เลครับในเรื่องราวของอประวัติศาสตร์นะโดยตรงเลยนะครับเข้ามาเป็นล่ามให้ก็ถามเข้าไปเขาก็สฟิงซ์เนี่ยมันคือตัวแทนอะไรหรือว่าย่อจากอะไรประมาณนั้นนะครับทำไมลำตัวถึงเป็นสิงโตหัวมันเป็นคนมนุษย์ <c oughs> เขาบอกว่าไอตัวส่วนหัวที่มนุษย์เขาเรียกว่าเขาบอกว่าวิสต้องคือปัญญ,ญา ปัญญานะมันแทนค่าของปัญญาโอเคไหมแล้วก็ทางยอดพีระมิดเหมือนกันมันเหมือนกับมีซีเมนมาครอบเหมือนกับหมวกโยนแบบนั้นนะยอดพีระมิดเนี่ยอันนี้ผมก็ถามดื้อๆเลยนะข้างบนนี่มันเป็นยอดทนัน้นมันมีอะไรไปฉาบอยูน่นะอะไรล่ะไกลก็บอกไม่ได้บอกไม่ได้มันกันตอบไม่ถูกเหมือนกัน ลุงนี่ใส่คําเดียวนั่นคือนั่นคือวิสตอมันก็นคือปัญญานะเออลุงไม่รู้ชื่อนี่นคือตัวยอดแห่งปัญญาพีระมิดนั่นแหละครับโอเคไหมทีนี้กลับมาถึงพีระมิดของยูเอส l รนเห็นไหมมันจะมีเหรียญมีพีระมิดไม่มีรูปตาข้างเดียวน,ะนั่นก็คือปัญญาจําด้วยครับวันดอลลามันึงครองโลกนครัปัญญาโอเคไหมครับไม่ธรรมดา ไอ้ธรรมดานะั้นะมีความหมายจะตายไปหนึ่งยูเอสดอลลาร์ผมไปไหนไปไหนผมแลกหนึ่งเหรียญหนึ่งแล้วจะแจกเอาจริงๆแจกไม่วแล้วครับแจกไปเยอะแยะคนนี้โอเคนะเอาละ่ะก่อแจ้งเพื่อปลอดแซบเดีย๋ยนทุกคนทุกททานนะนาทีนี้ก็บอกว่า สุขเทอดสุเถอเชา้าประชาลุกน้องลุงออกเกินบ้าขออนุญาตมาคุ้มภยัยที่ในมุง้งในรัวทุกๆมุง้งและทุกๆ,ๆ,ๆ,กๆ,ๆรัวทั่วไปทั่วราชนกากทไทยรวมทั้งคนที่นั่งอยู่หลังพวงมาลัยด้วยเด้อไปแล้วนะสิบอกหายสาธุอามินอามน<บ>าโอมและอมิตพาภ t h ตงคิว u เวร y บิกจบข่าวครับผม